บุญทำแล้วส่งไปถึงปู่ย่าได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราที่เราจะต้องมี
Yeah.
แรกก็ต้องกระทำให้มาก และต่อเนื่อง
Thank you.
ถ้าเกิดว่าไม่มีบุญแล้ว มวลหมู่มนุษย์ เรา ก็จะทุกข์แล้วก็ลำบาก เพราะว่า ถูกกิเลสครอบงำ ให้กระทำกรรม ทุจริตทางกายวาจาใจ จึงไม่พ้นจากบาปไปได้ บุญมีมากอุปสรรคน้อยมีน้อยอุปสรรคมาก ถ้าไม่มีบุญไม่ปลอดภัย Case study วันนี้ คุณพ่อถูกไฟลวก น่าจะตายแต่ไม่ตาย น่าจะตายแต่ไม่ตายเพราะ วิบากกรรม ที่เคยปิ้งย่างสัตว์เป็นๆทำบ่อยๆ ด้วยบุญที่ แต่เนื่องจากว่าสัตว์นั้น เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย วิบากกรรมก็ไม่หนักมากและบุญที่ได้ทำกับหมู่คณะ มันร่วม บุญได้ทำกับหมู่คณะ มาตัดรอน ทำให้ไม่ตาย เพราะฉะนั้นบุญนี่ต้องทำบาปไม่ต้องทำ ทำบาป ล้านครั้ง ไม่ประเสริฐเท่าทำบุญ ครั้งเดียว บาปเนี่ย บาปจะมีมากแค่ไหนก็ไม่ประเสริฐเลย บุญมีมากเท่าไหร่ยิ่งดี ในขณะที่ สรรพสัตว์ทั้งหลายเบียดเบียน ตื่นมาก็ฆ่ากัน แต่ในน้ำปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกินปลาเล็กกว่า กินเล็กลงไปเรื่อย บนบกก็ไล่ฆ่ากัน กินกันตลอด แต่นั่นคืออาหาร ในอากาศ นกใหญ่ก็กินนกเล็ก ในโลกนี้ในสรรพสัตว์ทั้งหลายนี้ ก็จะมีแต่ การร้องขอชีวิต ทำร้ายกันก่อเวร ยาก ที่จะมีกลุ่มคนที่ให้ชีวิต เพราะนั้นกลุ่มของเรานี้ ชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ก็ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งมันทำได้ยาก แม้ขนาดนั้นฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมพัดล้อมวัดโควิด แต่อย่างไรเราก็มาทำบุญให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน กันทุกวัน 21 ปีแล้ว ได้มีอากงเป็นเรือนทานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ แต่ทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่านได้รับฟัง จนกระทั่งมี Facebook และปัจจุบันก็มีซูม ถ่ายทอดเสียงไปทั่วโลก ถ่ายทอดไปทั่วโลก ทำให้ กัลยาณมิตรทุกท่านศูนย์สาขา ได้รับฟังแล้วได้ทำบุญ ปีติใจ เมื่อทุกคนมีบุญให้ชีวิตสัตว์เป็นทานมาก เท่าไหร่ มีศีลมีธรรมมากเท่าไหร่ บุญก็เกิดขึ้นอย่างมากมาย การที่เราได้มาปล่อยปลานี้ เราจะได้อะไรบ้าง 1. ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิต 2. ให้อายุย่อมได้อายุ ยืน 3. ให้อิสรภาพ ย่อมได้รับอิสรภาพ 4. ให้ความสุข ให้ปลานั้นมีความสุขให้โคนั้นมีความสุขย่อมได้รับความสุข 5. ให้ความพ้นให้พ้นจากภัย ย่อมได้รับความไม่มีภัยพ้นจากภัย 6. ไร้เวรเพราะให้เขาไม่ได้ก่อเวรกันใหม่ระหว่างผู้ฆ่าปลากับปลา 7. รับไตรสรณคมถึงไตรสรณคมว่าเป็นสรณะ ก็จะได้อยู่ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา ถึงการบรรลุธรรมก็จะบรรลุเร็ว 8. สมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ <coughs> ว่าจะได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ไม่เจ็บไม่ป่วย ผิวพรรณงดงามร่างกายงดงาม ไม่มีโรคอายุยืน ได้สร้างบุญสร้างบารมีเพื่อความเป็นมนุษย์ 9. เมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ให้เขาพ้นทุกข์ให้มีความสุข ในจิตที่เมตตานั้นก็มีในสองหนึ่ง หลับเป็นสุข 2 ตื่นเป็นสุข 3 ไม่ฝันร้าย 4 ไฟสัตราอาวุธยาพิษทำอันตรายไม่ได้ 5 มนุษย์ก็รัก 6 อมนุษย์ก็รัก 7 เทวดาลงรักษา 8 สีหน้าผ่องใส 9 ใจอย่างลงสู่สมาธิเร็วไว 10 ไม่หลงตาย 11 ไปสู่สุคติได้ฌานสมาบัติไปพรหมโลก ได้ธรรมะ กับดุสิตบุรี 12 ได้กรุณา 13 ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุดสร้างพระ ให้เป็นพระที่ดีที่สุดสร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด เป็นที่พึ่งแก่ชาวโลก วัดพระธรรมกายสงบคล้ายเกาะกลางน้ำเชี่ยว ยึดมั่นด้วยพระธรรม ให้หมู่ชนเกาะเหนี่ยวหนีกรรม ชื่อเพลงนานมาแล้ว40 ปีแล้วจะ40 ปีแล้วเพลงนี้ เพราะฉะนั้นนี่หลวงพ่อ ตั้งแต่บทพระฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว บวช 5,000 รูป 10,000 รูป พระทั้งหลายพระอาจารย์ก็ไปเป็นพระอาจารย์ฝึกฝนตน จนเป็นพระอาจารย์สอนธรรมะ ไปทั่วทุกแห่งหนในศูนย์สาขาทั่วโลก บทสามเณรโรงเรียนพระปริยัติ เรียนบาลีก็อันดับต้นๆอันดับหนึ่งในประเทศก็หลายครั้ง สอนคนให้เข้าถึงธรรมะให้กำลังใจแก้ไขปัญหา นำพาไปสู่เป้าหมายทำลายความมืด ศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศ ศูนย์ฝึกอบรมทั่วประเทศ ให้คนทั้งหลายได้ยินได้ฟังเรื่องราว ของกฎแห่งกรรมคือ case study มากมายปรโลกนิว เรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรเทเหล้าเผาบุหรี่ ปิดซ่องปิดบ่อน ให้คนได้ทำความดีกตัญญู บีสตาเด็กเล็กเด็กน้อยก็รู้จัก เรื่องกรรมผลของกรรม เรื่องรู้จักพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ชมรมพุทธทางก้าวหน้าก็รู้จักเรื่องของมงคลชีวิต ข้าราชการก็ปฏิบัติธรรมพนาวัด เขาใหญ่ ภูเรือเป็นต้นอบรมสมาธิแก้วอบรมธรรมญาติหญิง ธรรมญาติชาย สร้างความดีตักบาตรหมื่นรูป20,000 รูปทั่วไทยทุกจังหวัด อาหารก็ไป4ชายแดนภาคใต้หยัดสู้ ให้กำลังใจครูและพระแม้จะถูกฆ่าตายแม้จะถูกเผา ก็หยัดสู้กันมา10 กว่าปีแล้ว คุณของหลวงพ่อมีมากมาย ได้สอนธรรมะ ในวันสำคัญ และในทุกวันอาทิตย์บ่ายวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ นั่งธรรมะ ในทุกๆวัน สัตว์โลกทั้งหลายมีดวงตา ถ้าดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น สัตว์โลกทั้งหลายก็ยังมองไม่เห็นหยุดอยู่กับที่ ทำมาหากินไม่ได้ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วสัตว์โลกทั้งหลายมองเห็น ออกทำมาหากิน ดวงอาทิตย์จึงชื่อว่าให้เนตาแก่โลก ชาวโลกทั้งหลาย มีดวงธรรมภายใน มีพระธรรมกายภายใน แต่ไม่เห็น หลวงพ่อได้นำเขานั่งสมาธิ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทั่วโลก แต่ถ้าเสียง ปัจจุบันก็ซูม ในทำมานานแล้วนะ จนกระทั่งปัจจุบันก็เป็นซูม ทั่วทั้งโลก ชาวโลกทั้งหลายได้ฟังธรรมแล้วได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรม หลวงพ่อ จึงเป็นผู้ให้ในตาเห็นธรรมแก่โลก จึง ชื่อว่าตะวันธรรม ให้เข้าถึงธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ทำให้ มวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายกลับสวรรค์สุคติกันมากมาย กลับดุสิตบุรี เขตนอกเขตใน ปลอดภัยจากอบาย ปลอดภัยจากการทำชั่วทางกายวาจาใจ สร้างบุญสร้างบารมีกันเต็มที่ให้เอาตัวให้รอดให้ปลอดภัย ไม่มีหลวงพ่อ ไม่มีสิ่งที่พระอาจารย์ได้พูดมาทั้งหมดนี้ แม้ตัวเราเองเขตนอกเขตใน ก็จะต้องพึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ลูกๆก็ขอน้อมนำบุญ ถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ อาราธนา หลวงปู่ น้อมนำบุญ ลูกๆก็ขอถวายบุญหลวงพ่อให้อายุยืนแข็งแรง มีพระธรรมกายที่สว่างไสวไม่มีประมาณไม่มีประมาณเป็นอจินไตยยิ่งยิ่งขึ้นไป นำพาลูกๆมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายให้เข้าถึงพระธรรมกาย กับดุสิตบุรีอย่างสว่างไสวปลอดภัย นำพาลูกๆให้ได้สร้างบารมี มากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปให้บรรลุ ถึงที่สุดแห่งธรรม โดยง่ายสมปรารถนา หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายจงทุกประการเทอญ อาธุ เรามีวันนี้ได้นะเราทำความดีทั้งหมดเนี่ย ที่ทั้งโลกเขา ฆ่าสัตว์กันเขาฆ่ากันเองนะ แต่เราปล่อยปลาอยู่ได้วันนี้ ทำการปล่อยปลาได้วันนี้เพราะว่าเรา มีอาโกเป็นประธาน ชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ และเสียงตามสายให้แก่กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่านได้รับฟัง และก็ถ่ายทอดเสียงไปทั่วโลก ทำให้เราได้ มีการปล่อยปลาจนถึงวันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับอาโกกลุ่มปล่อยปลายามเช้า เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้600กิโลกรัมและกัลยาณมิตรที่มีจิตเลื่อมใสก็ทำการรับฟังรับชม ปีติในบุญและเจ้าภาพที่ร่วมบุญมาในบัญชีของวัดทั้งหมด ก็ขอให้สมปรารถนารวยเร็วรวยแรงรวยแซงอันดับหนึ่ง ปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็วสำเร็จเร็ว พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆอาหารดีธรรมะดีอากาศดีบุคคลดีสถานที่ดี นั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขเดินเป็นสุขยืนเป็นสุขหลับตาเป็นสุขลืมตาเป็นสุขหายใจเข้าเป็นสุขหายใจออกเป็นสุข ตลอดไปสร้างบารมีสะใจชื่นใจทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้วันพุธที่12มกราคม พุทธศักราช 2565 มีปล่อยปลาไข่600กิโลกรัม ลำดับต่อไป ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะ จงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จงมีสมบัติจากราพระจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็ง แรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์ <coughs> สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นเช่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เล่อเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเร็วเร็วรวยไวรวยแรงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
เราก็ไปเทปลา600กิโลกรัมกันนะใจใสๆอาราธนา พระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ใสสว่างตั้งใจให้ดี0 7 2ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุ สา ธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นเหตุให้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกวิชาธรรมกายไปทั่วโลกสำเร็จในชาตินี้จงทุกประการเทอญ 2515년 1월 12일 수요일입니다. 물고기 600kg을 방생합니다. 이 공덕을 많이 받으세요. 코로나 바이러스를 이겨내시고 아프지 마세요. 건강하시고 행복하시고 성불하십시오. วันนี้เป็นวันพุธที่ 12 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 ปล่อยปลา 600 กิโลกรัม ขอให้ได้รับบุญนี้มากๆด้วยกัน ขอให้เอาชนะโควิดไม่ได้ ขอให้ไม่เจ็บป่วยอีก ขอให้แข็งแรง ขอให้มีความสุข ขอให้บรรลุธรรม 여러분들이 매일 용서하면 행복해질 것입니다. ถ้าท่านทั้งหลายให้อภัยกันแล้ว ความสุขก็จะกลับมา 매일 용서하면 명상이 잘 될 것입니다. ถ้าเกิดว่าให้อภัยบ่อยๆแล้ว สมาธิก็จะดีขึ้น 명상을 글 공덕을 쌓을 수 있습니다. สมาธินั้นให้บุญใหญ่กับเรา 집에서도 명상하십시오. เมื่ออยู่ที่บ้าน ขอให้นั่งสมาธิด้วย 지금 날씨가 너무 추워요. ตอนนี้อากาศเย็น 감기 정말 조심하십시오. กรุณาระวังหวัดด้วย 지금 코로나 인구가 아주 많은데 정말 조심하시고 건강하시며 행복하시고 성불하십시오. ตอนนี้โควิดกำลังระบาดมากโควิด-19 ขอให้ระมัดระวัง โปรดกรุณาระมัดระวัง ขอให้แข็งแรง ขอให้มีความสุข ขอให้บรรลุธรรม 코로나 인구가 끝나면 ถ้าหากว่าโควิด-19 หมดไป 희망 잘 삶이 될 것입니다. ชีวิตที่มีความสุข ความหวังไว้ว่าชีวิตที่จะมีความสุขก็จะสมปรารถนา 좋은 하루 되세요. วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด 안녕히 계세요. ลาก่อน อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ